ข้อที่ 6 ครับกำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีนะครับมุมของ BAC เท่ากับ 48 องศาเดี๋ยวครูวาดรูปสามเหลี่ยมก่อนนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ มุมของ BAC ครับ BAC ก็คือมุมนี้นะครับ 48 องศา นะครับอันนี้โจทย์บอกมานะครับ ตรงนี้ คราวนี้เขาบอกว่าให้ DEF นะครับเป็นจุด บนด้านของ AB BC CD ตามลำดับนะครับ นะครับครู มาร์กจุดนิดนึงครับ AB ก็คือจุดนี้ให้เป็นจุดของ D นะครับแล้วก็ BC ครับจุดหนึ่งครับประมาณแล้วกันนะครับเป็นจุด E นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับเป็นจุด F นะครับของด้านของ CD ครับ ต่อครับ นะครับ DE นะลากไปเลย DE ตรงนี้ นะครับแบ่งครึ่งมุมของ BDF ครูขีดเส้นใต้ก่อนนะครับทำให้นะครับ DE นะครับแบ่งครึ่งมุมของ BDF ครับเราดูครับ BDF คือตรงไหนครับตรงนี้ นะครับ ครูลากมาครับ นะครับแสดงว่า เส้นของ BD นะครับ มุมนี้ก็เป็น x และมุมนี้ก็เป็น x นะครับก็คือแบ่งครึ่งของมุมของ B นะครับ DF นั่นเองBDF นะแบ่งครึ่งปุ๊บจะได้เป็นมุม x นะครับสองมุมที่เท่ากันโอเคไหมครับ นะครับแล้วก็ FE ครับ FE เนี่ยแบ่งนะครับ เดี๋ยวคุณลากก่อน FE นะครับ FE ตรงนี้นะครับไปแบ่งมุมของ CFD CFD ก็คือแบ่งเป็นมุมนี้นะครับแบ่งครึ่งแสดงว่าจะได้เป็นมุมที่เท่ากันครูให้เป็นมุม y แล้วกันนะครับมุมนี้มุม y โอเคไหมนะครับโจทย์ถามหามุมของ DEF นะครับ DEF ก็คือมุมนี้ นี่คือโจทย์ถาม นะครับครูให้เป็นสีแดงแล้วกัน นะครับมุมนี้ครูให้เป็นมุม Z แล้วกันนะจะได้ง่ายๆนะครับโอเค เราเขียนเป็นสมการรอไว้ก่อนดีกว่า นะครับสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมของนะครับ DEF เห็นแล้วนะครับก็คือดูตรงนี้นะครับก็คือมุม x มุมนี้ บวกมุม y แล้วก็บวกมุม z เท่ากับ180นะเขียนสมการไว้ก่อนนะครับ เท่ากับ180โอเคไหมอย่าลืมว่าโจทย์ถามหามุม z นะครับ เดี๋ยวขอเขียนตัวแดงครับมุมนี้ครูกำหนดแล้วนะครับว่าเป็นมุม z นะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่นะโอเคนะครับคราวนี้มีสมการอื่นอีกไหมครับ เดี๋ยวเราต้องหามันนะครับ นะครับครูเห็นนะครับนี่สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมนะ A D F ครับ นะครับเรามีมุม48นะครับซึ่งเรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะครับอ่ะดูดีๆนะครูจะหามุมนี้ก่อนมุมนี้ เกิดจากนะครับมุมนี้นะ180นะครับองศาลบด้วย 2y ใช่ไหม นะครับเพราะทั้งหมดดูดีๆนะทั้งหมดนี้ นะครับก็คือมุมตรงถูกไหมเราจะหาแค่มุมที่ครูเป็นส่วนโค้งสีดำเนี่ยนะครับก็คือเอา180ลบด้วยนะครับ 2y นั่นเองเราจะได้เป็นมุมที่ครูโค้งสีดำนั่นเองโอเคไหมพอเข้าใจนะ คราวนี้เหมือนกันครับ ครูต้องการมุมนี้ นะครับ ครูก็จะได้นะครับมุมนี้คือ180องศาลบด้วย 2x นั่นเองทันไหมเพราะทั้งหมดคือมุมตรงนะครับดูนะ ครูจะกางนะครับมุมตรงเป็นสีแดงนะครับนี่คือมุมตรงถูกไหม180ลบด้วย 2x ก็จะได้เป็นมุมที่ครูต้องการสีดำนั่นเองโอเคนะครับ อ่ะ เมื่อเราเข้าใจปุ๊บ นะครับเดี๋ยวเราสร้างสมการนะครับจากรูปสามเหลี่ยมนะครับของ D นะครับเอาเข้าที่จากรูปสามเหลี่ยมนะครับ ADF เราจะได้ นะครับเราจะได้คือ48องศาบวกด้วย180องศาลบด้วย 2x บวกด้วย180องศานะครับลบด้วย 2y เท่ากับนะครับมุมภายในของสามเหลี่ยมก็คือ180องศาครูเห็นว่า มี x เนี่ยนะครับ 2x แล้วก็ 2y ติดลบอยู่ครูย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับและ นะครับเจ้า180ตัวเนี้ยครูก็ย้ายกลับมาอีกฝั่งหนึ่งครูก็จะได้นะครับ48นะครับองศาบวกกับ180องศาคือมุมนี้แล้วบวกกับ180องศาคือมุมนี้แล้วย้ายตัวนี้นะครับไอ้เจ้า180เนี่ยมันบวกอยู่ใช่ไหมครับตัวเนี้ยย้ายมาลบนะโอเคลบด้วย180องศาจะได้มาเป็น 2x บวกด้วย 2y โอเคไหมครับ น่าจะทันนะครับแล้วเราก็ตัดครับ180ตัดทิ้งนะถูกไหมครับ แล้วก็48บวกกับ180ครับ ก็จะได้มาเป็น228องศา นะครับเท่ากับ 2x บวกด้วย 2y นะครับบวกด้วย 2y นะ อ่ะคราวนี้เราจะเห็นว่าสมการนี้สามารถหาร2ตลอดได้นะครับก็หาร2ไปเลยนะครับนะเราจะได้มาเป็นนะครับ114องศาเท่ากับ x บวกด้วย y นะครับสมการนี้จากการหาร2นะหาร2ตลอด โอเคไหมครับคราวนี้ ครูไฮไลท์เลยครับตรงนี้เห็นไหม x บวก y เนี่ยนะครับ ก็เท่ากับ114เอาไปทำอะไรครับ โยงไปเลยครับโยงไปสมการข้างบนครับ นี่ครับ เพราะ x กับ y เรารู้ค่าแล้วเราจะหา z ได้แล้วใช่ไหมครับแทนค่าเลยนะครับ แสดงว่า x บวก y เนี่ยเราก็แทนไปเลยครับ 114 องศา บวกกับ z ครับ เท่ากับ 180 องศาครับ ดังนั้น z ของเรานะครับ เราย้ายนะครับ ตรงนี้ 114 เนี่ยนะครับ บวกอยู่ย้ายไปลบนะ จะกลายมาเป็น 180 องศา ลบด้วย 114 องศาครับ เราจะได้ z เท่ากับนะครับ ตรงนี้เป็น 66 องศา นี่ก็คืออยู่ในข้อ D นั่นเองครับ ของข้อที่ 6